อ่าสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ eFootball วันที่สามกันนะครับ จาก อี พี ที่แล้วที่เราเล่นไปนะครับ ตอนนี้เราก็เข้าสู่ ดิวิชั่นที่หกแล้วนะครับ โอ้ยพรุ่งนี้มีวันใดด้วย น่าจะพอดีเลยครับ ใส่ กองหลังกำลังขาดพอดี หลังจากเข้ามาแล้วก็เข้ามาเล่นเกมประจำวันปกตินะครับ ซัดไป โอเคครับ ถือว่า เปิดมาได้ดีมากครับ หลังจาก อี พี แรกครับที่เราหาตัวเสริมทัพมาเราก็ไม่ได้หาอีกเลยนะครับ ตอนนี้ทีมเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็แค่ เพิ่มตอนนี้แค่เพิ่มเวลไปก่อนนะครับ ยังไม่ได้หาตัวอะไรมาเพิ่มนะครับ หลักๆเราหน้าคู่ก็จะมี คริสเตียโน โรนัลโด กับเมสซี่นะครับ ที่เป็น เอ่อ เรียกได้ว่าตัวจบสกอร์ ในทีมที่ดีที่สุดตอนนี้เลยนะครับ มาเริ่มเกมแรกกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ทีมฝั่งตรงข้ามก็เหมือนจะโหดเอาเรื่องอยู่นะครับ แต่ว่า ด้วยเรื่องแค่นี้เราก็ไม่ถอยอยู่แล้ว เปิดเกมมาก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ดู ว่าฝ่ายตรงข้ามเล่นแบบไหน แต่ว่า ตอนนี้เรามีอาการกระตุกเล็กน้อยนะครับ แต่ก็พยายาม ป้องกันให้ได้มากที่สุด นี่ไง เมสซี่ มาแล้ว โอ้โห ไม่ผ่าน อ้าว แล้วลูกนี้โรนัลโด อ้าว โล่งๆเลย ซัด โอ้โห ไม่เข้าได้ไงวะ อ้าว แล้วลูกนี้ เปิดขึ้นมาให้เมสซี่ เมสซี่หลบก่อน โอเค ซัด อื้อหือ ไม่เข้า อ้าว เฮ้ย เฮ้ย อื้อหือ เสียวแวบ เอาตัดบอลได้ลูกนี้ ทำไงโรนลโดรออยู่ไหมนะ โอ้ ก็ยังไม่มีอะไร อ้าววิ่งมาแบบนี้โรนลโดซัดเลยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นั่นไง สวยแล้ว โอ้โหเรียบร้อย โดนนำนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ นำลูกนี้โค้ชถึงกับปรบมือกันเลยทีเดียว เมสซี่หลุดปะนะ หลุดไหมนะ เฮ้ย โอ้โหเรียบร้อยครับ เอา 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 เน็ตกากครับ เอา เฮ้ยเอา โอ้โห วิ่งอะไรวะนะตกใจหมด เอาแล้วลูกนี้เมสซี่ส่งมาเอาหลุด วิ่งดิวิ่งเมสซี่ ยิง โอ้โห ไม่เข้าครับ มันดูในช็อตนี้ครับ ช็อตนี้โรนลโดตัดบอลไปได้เมสซี่อ้าวไปแล้ว เมสซี่วิ่งเลยยาวเลยพี่ หลบก่อนหลอกไปหนึ่งจังหวะซัด โอ้โห ยิงอะไรวะเนี่ย เอา เอา ค้างเลยทีนี้ เฮ้ย เอา เกิดอะไรขึ้นครับ เฮ้ย โอ้โหเรียบร้อยครับ สามประตูต่อศูนย์ครับ เกมแรก แพ้ครับผม เราไม่ยอมแพ้ครับลุยเกมที่สองกันเลย อืม ก็ได้อยู่ ทีมฝั่งเขาก็มีครับโรนัลโดเหมือนกัน เปิดเกมมาครับ เริ่มไม่ค่อยแลกแล้วนะครับ น่าจะเข้ามืออยู่ มา ดูครับดิมาโค เปิดมาโรนัลโด โอ้โห เอา เอานั่นไงเห็นช่องโล่งๆเลยไปครับ อ้าววิ่งออกมาอย่างนี้เมสซี่จิ้มเลย สวยโรนัลโดยิงเรียบร้อยครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ขึ้นนำในนาทีที่ยี่สิบสองเท่านั้น อ้าวเฮ้ย สวยแล้ว เฮ้ยเมสซี่ โรนัลโดโอ้โห อ้าวกรรมการยกธงล้ำหน้า เอาช็อตนี้ เมสซี่จิ้มขึ้นมา Nope. ไปเลยโอ้โห ฝั่งตรงข้ามเคลียร์ไปก่อนนะครับ อ้าว หลุดมาอย่างนี้จิ้มขึ้นมาโอ้โหไม่เข้าได้ไงวะนะ เมสซี่มา เปา ขึ้นมาก่อนเมสซี่จิ้มมาโอ้โหโล่งๆเลย มาโรนัลโด ปึ๊บเมสซี่อ้าวมาแล้วหลอกไปหนึ่งที่ซัด ก็ยังไม่เข้าครับ อ้าวเฮ้ยโรนัลโดอ้าวหลุดมาแล้ว วิ่งมันชน ชน ไม่ได้โอ้โหโอ้โหผมเห็นลูกตอกส้นนี่น่าจะเรียบร้อยแล้ว หนึ่งเท่า ลุยลุยต่อเลย วันทูหมุนมาลูกนี้ ติดไป อ้าวหลุดอีกแล้วมา มาส่งมาเมสซี่ยิงเรียบร้อยครับ สองประตูต่อหนึ่งครับโอ้ อ้าวเฮ้ยโกอยู่ๆก็ออกมา โอ้โห เคลียร์ ติด ขึ้นมาแฮร์รี่เคนเฮ้ย โอ้โห สองประตูต่อสองครับ จิ้มมาลูกนี้ เปิดขึ้นมา Nope. ไม่ถึงครับ เอาติดคอจังหวะนี้ งั้นขึ้นมาเมสซี่ เมสซี่ เมสซี่หลบ โอ้โห หลบไม่ผ่านนะครับ เอาติด โรนัลโดซัดเลยครับ เรียบร้อยครับ สามประตูต่อสองครับ ไปเลย โรนัลโด หลุดมาแบบนี้ หลุดมาแบบนี้ ซัดเลยครับ โอ้โห ไม่เข้า วันทู ส่ง ซัดเลย โอเค สี่ประตูต่อสองนะครับ เป็นลูกที่สวยงามมากเลยครับ เอาเกมต่อไปกันเลยดีกว่า let's go โอ้โห ฝั่งตรงข้าม ลุย อ้าว ลูกนี้หลุดแล้ว โอ้โห ไม่ฟาวได้ไงวะเนี่ย จบเกมครับ เสมอ ตอนนี้ยังเหลืออีก สองเกมนะครับ ที่จะเลื่อนขั้น ไปลุยกันเลยดีกว่าครับ Let's go ฝั่งตรงข้ามถือว่าโหดใช้ได้เลยนะครับ เอาเฮ้ย หลุดมาแบบนี้ ส่งมา ยิง เรียบร้อยครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ขึ้นนำได้จากคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ เอาเน็ตหลุด หลุดเหรอ หลุดแล้ววิ่งดิ วิ่ง วิ่ง โรนัลโดส่งมา เมสซี่ โอ้โห น่ายิงเองว่ะ ไปเลยเมสซี่ เรียบร้อยครับ สองประตูต่อศูนย์ สุดยอดจริงๆนะครับกับคู่หูสองคนนี้ เอา หลุดมาแล้วครับ ส่งมา อุ้ยโรนัลดินเหยินเบียดชนสวย นี่ไงส่งใกล้เหรอ ไปแล้วเมสซี่หลุดมาอย่างนี้โอ้โห จุดโทษนะครับ ได้ลูกประหารครับ ล้นมีพลัง ซัดเลย เรียบร้อยครับ สามประตูต่อศูนย์ครับ อ้าวติดแบบนี้ ส่งมา โรนัลโด ไปแล้วครับส่งมาให้โรนัลโดขึ้นหน่อยสวย สวยลงมาเมสซี่ซัดเลยเรียบร้อยครับ สี่ประตูต่อศูนย์ครับในนาทีที่เก้าสิบแล้วก็หมดเวลาครับจบไปที่สกอร์สี่ต่อศูนย์นะครับ เอาแล้วครับถ้าเราชนะอีกหนึ่งเกมก็ จะขึ้นดิวิชั่นที่ห้าแล้วนะครับ ไปลุยกันเลยดีกว่า ซ้ายยิงลมช่วงนี้คนไทยเยอะนะครับ โอ้โห ร้อยทั้งนั้นครับ แต่เราก็ไม่กลัวอยู่แล้วครับ ไปลุยกันเลยดีกว่า เอาเข้าประกบสองนี้ ส่งมา โรนัลโดหลุดมาแล้วส่งมาเมสซี่ซัดเลยเรียบร้อยครับ นาทีที่สองเท่านั้นขึ้นนำแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ นี่ไงบังอาจเล่นท่าครับ บังอาจเล่นท่าแล้ว ส่งมาเมสซี่ เมสซี่ไปเลยวิ่งลุดโอเคสวย เอาวิ่งออกมาโรนัลโดรอซ้ำซัดไปโอ้โหไม่เข้าครับ อะไรวะ โดนใบเหลืองอะไรวะ อ๋อ เอาเปิดมา เอ่อฟรีคิกแบบนี้ ผมยิงไม่เป็นนะดิ เอาใครดีโรนัลโดแล้วกัน ไม่เคยยิงมาก่อนเลยนะ โอ้โห ไม่น่าเข้าอีกแล้วแหละ อือหือว่าละ เอาสกัดบอลได้ ลูกนี้ ลูกนี้ เมสซี่ ส่งมาคามาวิก้า คามาวิก้าส่งมาเมสซี่ โอ้โห ล้ำหน้าครับ เอาโรนโดชี้มือรอเลย ขึ้นมา โรนโด ซัด เรียบร้อยครับ สองประตูต่อศูนย์ครับ เอาข้าม เอา เบียด เบียด อือหือหลบ โอ้โห มันหลบมาแล้ว เฮ้ย โอ้โห โอ้โอเค นี่ไงมาเล่นท่าพี่ใส่ไรน้อง เปิดขึ้นมา โรนโด โหม่งมา ให้เมสซี่ เมสซี่ ส่งมาข้างล่าง อือหือ โดนสไลด์ก่อนครับ อ้าว ทำไมหมุนแบบนี้ หรือว่า ฝั่งตรงข้ามน่าจะเน็ตไม่ดีนะครับ และแล้วเราก็ขึ้นมาดิวิชั่นที่ห้าแล้วนะครับ จริงๆว่าจะปิดคลิปไปแล้วนะครับ แต่ว่าผมอยากจัดอีกเกมดีกว่า ลุยกันเลยดีกว่าครับ let's go โอ้โห ฝั่งตรงข้าม น่ากดเข้ามาเล่นปะเนี่ย โหดจัด อ้าว ส่งมาติดอย่างนี้ โรนัลโดก็ชูมือรออยู่ครับ โรนัลโดซัดเลย อื้อหือ ปัดไปได้ครับ อ้าว เฮ้ย หลุด โอ้โห จิ้มทีเดียวหลุดเลย เรียบร้อยครับ โดนนำหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ อื้อหือ เป็นมวยครับ เขาเป็นมวย หลุดได้ไงวะ งงเลย อื้อหือ ขาหลังมัน ยิง อื้อหือ ติดครับ เมสซี่กวักมือรอแล้ว แต่ไม่ส่งครับ ซัดเลยลูกนี้ อื้อหือ ปลายมือ โอ้โห เซฟจัด ฮันแน่ อย่า อย่า รู้ทัน รู้ทัน คนรู้ทัน นี่ไง เดี๋ยวโดนคืนบ้าง ลูกนี้ อื้อหือ มาแล้ว อเล็กซานเดอร์ อาร์โน เปิดมาให้โรนัลโดเลยครับ ลูกนี้ มง อื้อหือ ย้อยเข้าเลยครับ เรียบร้อยครับ ตีเสมอได้ครับ นาทีที่ห้าสิบเจ็ด อ้าว เฮ้ย หลุดปะนะ หลุดปะนะ โอเค ออกครับ เห็นแล้วครับ ไปเลย ส่งมา ลูกนี้ เปิดขึ้นมา เรียบร้อยครับ เมสซี่ อื้อหือ วอลเล่อย่างสุดสวยครับ ขึ้นนำแล้วครับ สองประตูต่อหนึ่ง อื้อหือ สวยจริง รออยู่เลยครับ โรนัลโด หลุดไหม หลุดลูกนี้ เบียด เบียดเหรอ นี่ไง เรียบร้อยครับ สามประตูต่อหนึ่งครับ อื้อหือ แข็งแกร่งจริงๆครับ เอาส่งติดก็เข้าทางเลยทีนี้ โรนัลโด จับบอลมา อื้อหือ ไม่ได้ครับ อ้าวแต่มีเพื่อนรออยู่ครับ ออกข้างไปจบเกมครับผม สกอร์ที่สามประตูต่อหนึ่งนะครับ เรียกได้เลยว่าที่เล่นมาทั้งหมดแพ้ครั้งเดียวนะครับ เป็นแพ้แมตช์แรกเลย ทีมเราก็เก่งนะครับตอนนี้แต่ว่า ผมว่า อี พี หน้าหาเสริมทัพดีกว่า ทีมมัน กองหลังของเราค่อนข้างที่จะรั่วในระดับหนึ่งครับฝั่งนู้นนี่จิ้มหลุดจิ้มหลุดอย่างเดียวเลย แต่ดีครับชนะได้เพราะมีกองหน้าแบกนะครับมี โรนัลโดกับเมสซี่นะครับ แล้วก็ กองกลางก็โอเคอยู่นะครับ
ก็ขอขอบคุณสำหรับใครที่ดูกันจนจบนะครับสำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อนเจอกัน